อย่างนั้น
ครับคลิปนี้พามาดู ผลไม้เพื่อช้างนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับนำผลไม้มาหนึ่งคันรถนะครับ
โอ้โห นี่ฮะ
เอามาทำบุญเอามาบริจาคให้กับที่นี่นะครับ
ส่ง เป็นรถห้องเย็นเลย
เพื่อที่จะเอาไปป้อนให้กับช้างนะครับ แล้วก็
ใกล้จะ
กำลังขนลงรถอยู่นะครับตอนนี้
เต็มแล้วนะฮะใกล้จะหมดแล้ว โอ้โหนี่ฮะ ทั้งหมดกี่ลังครับทั้งหมดเนี่ย
แปดสิบครับ
แปดสิบลัง ปาดโถ จากไหนครับเนี่ยเอามาจากไหนเนี่ย
จากตลาดไหนครับ
อ๋อตลาดไทย
วัชมน
อืม ลูกใหญ่ๆเลย นี่ฮะทิดออดชิมแล้วครับ หวานมากใช่ไหม <laughs> เออนี่ฮะเอามาป้อนช้างนะฮะ ออดชิมแล้วว่าหวานมากนะลูกใหญ่ด้วยนะฮะ สุดยอดเลย อ่าดูครับ อ่า ออปโป้ไปแล้วหนึ่งลูกอู้ลูกใหญ่มากเลย นี่ฮะ
ไปเจนี่ก็เงยหน้าขึ้นมาจานถอยข้ามลูกหน่อย ไปเดี๋ยวพี่เอาให้ใจเย็น
ที่เขาออปโป้มาป้อนช้าง มีออปโป้โอ้โหออปโป้อย่างเดียว ครับ นู่นนะฮะกำลังลงอยู่นะฮะ กำลังขนลงอยู่ นะฮะ เอามาหนึ่งคันรถเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน กำลังขนลงนะฮะ เป็นออปโป้ลูกใหญ่ๆเลยนะครับ เหมามาจาก ตลาดเลยน่าจะเป็นอย่างนั้น โอ้โห
มาบ่อยรถอย่างเงี้ย
นี่ฮะส่งเป็นรถห้องเย็นเลย
เจ้าเดียว
แปดสิบลังนะครับ นู่นเจ้าภาพเพิ่นกำลังเอาไปป้อนนะนี่กำลังขนลง นี่ฮะผู้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับรักช้างเนาะ เหมามาแปดสิบลังนะครับเอามาป้อนช้างที่นี่ ครับโอ้รถถังก็ยิ้ม
หมดแล้ว เดี๋ยวค่อยเอาใหม่นะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ถ่ายด้วยกันไหมคะ กับแม่ ถ่ายด้วยกัน ถ่ายกับแม่บ้าง หนึ่งสองสาม ไม่ได้ลูก มือพี่ มือพี่ อันนี้มันมือพี่ ไม่คุ้น
ยังไงครับถูกลอตเตอรี่เลยฮะถึงอ่านำผลไม้มามาให้ช้างเนี่ย
ทำบุญทำบุญ
อ๋อทำบุญเหรอครับผม
ไปลูกไป
อืมทำบุญอ่าลูกหนึ่งครับป้อนหน่อยครับป้อนหน่อยฮะ
เอาป้อนน้องหน่อยลูก
เออ เนี่ยแปดสิบลังเลยเอามา ลูกใหญ่ๆเลย อ่า โอ้โหนะพี่เขาทำบุญเนาะ เป็นอ่ะก็ขอให้ ได้บุญได้กุศลนะครับเพราะว่าทำบุญกับช้างนะครับ วันนี้เอามาป้อนช้างเอามาเอามาป้อนอีกสักลังไหมฮะ
เอามาป้อนอีกสักลัง
เออเอามาเอามาเอามาเนี่ยเอาปีเตอร์ด้วยป้อนปีเตอร์ด้วย เออ อ่ะนี่ฮะพี่เขาก็ มาทำบุญนะครับกับช้างนะฮะโดย อ่า สั่ง นะครับผลไม้นะครับแอปเปิลนะ มา หนึ่งคันรถเลย นะครับนี่ เอามาป้อนทำบุญกับช้างนะครับ นี่ครับผู้ใหญ่ใจดี นะครับ ป้อนให้สบายใจนะครับได้ทำบุญกับช้าง หนึ่งคันรถ
จ้ายังเสียงก่อน จ้า
ถอยก่อนถอยก่อน
เออ
เออไม่มีของกินแม่น้ำผึ้ง
จ้าจ้า
ไม่มีของกิน ที่ถอยไม่ใช่เลยเดี๋ยวกลัวน้ำลาย รอแป๊บแม่น้ำผึ้งรอแป๊บกำลังมารอบสอง
ไป แน่
กำลังมารอบสองนะ
ยัง
กำลังมารอบสองนะฮะ
มา
แอปเปิลต้องล้างหรือเปล่าล้างครับผมกำลังล้างอยู่นะครับนู่นนะฮะ ล้างทำ นะฮะ ล้างเอาสติกเกอร์ออกนะครับล้างกำลังล้างอยู่ด้านโน้นนะครับ ให้ล้างนะครับผลไม้ทุกอย่างต้องล้างนะครับ เพราะว่า จะมีสติกเกอร์ติดด้วยนะครับต้องแกะออกนะครับ แล้วเอาไปล้างนะครับ สวัสดีครับพี่บุษบานะครับ สวัสดีแก้วฟ้า แก้วฟ้าอย่าดึงขากล้องนะ เออ
ยกขายังยกขากัน
ยกขากันแล้วยกขากันแล้ว
ยกขาบนสูงเลยยกขายกบนบนสูง
อ่า เอา
บนบนสูงวะบน
ไปเดือนเขาบอกว่าถ้ายกแก้วฟ้าได้เขาจะให้สองร้อย
สองร้อยบาท
สองร้อยคะแนน
สองร้อยคะแนนเหรอคะ ยกได้จริงนะคะ
ยกได้ไหม ยกได้จริงเหรอ
ยกขายกขาได้ค่ะขาข้างหนึ่ง
ยก ยกขาข้างนึง
ขาข้างหนึ่งยกได้ค่ะ
เออยกขาข้างหนึ่งได้นะ
ถามเดือนให้เดือนขึ้นไปอยู่หลังแก้วให้ถึงสิบวิก่อนค่ะ
เออ น้ำหนักประมาณกี่โล
โอ้ย สามร้อยกว่าได้มั้งคะ
ดีสามร้อยกว่า
อุ้ยเยอะอยู่ไม่ไม่รู้ปริมาณ
สามร้อยกว่านะ
เพราะว่าถ้าชั่งก็จะชั่งเขาพังแน่นอน
โอ้สามร้อยกว่ากิโลแล้วครับ
แต่แปดเดือนกว่าแล้ว
ปีเตอร์คือช้างอะไรนะครับปีเตอร์คือช้างงาครับผม
น้องเป็นช้างที่เก่งแล้วก็ฉลาด
เป็นช้างนาราด้วยนะครับ
ใช่ค่ะแต่เคยแสดงหนังคู่กับจาพนมตอนที่เขายังเด็ก
เคย เอ่อเคยแสดงหนังมาแล้วนะครับ
ฉากตอนที่น้องโดนลักพาตัว แล้วก็เป็นช้างที่วาดรูปตัวเองได้ สวยมาก
สวัสดีแอดเห็นแล้วชื่นใจมากๆค่ะแอดครับพี่บุษบาพี่เขาก็เอาแอปเปิลมาทำบุญกับช้างนะครับแปดสิบลัง
อะไร
กำลังล้างกำลังแกะสติ๊กเกอร์นะครับ อ่า ก็เป็นสิ่งดีๆที่นี่ที่เกิดขึ้นวันนี้ครับ ก็ ดีมากเลย นะพี่บุษบาบอกว่าเห็นแล้วชื่นใจนะครับ ตอนนี้ทั้งถัง ก็ ทำตาปิดๆแล้วนะครับ ทำตาปิดๆแล้วง่วงนอนหรือเปล่าเนี่ยฮะ เออง่วงนอนครับทั้งถังง่วงนอนแล้วนะ ทั้งง่วงนอนแล้ว เออง่วงนอนง่วงนอน เสียงหน่อยเสียงหน่อยแล้ว ขอเสียงคนง่วงนอนหน่อย นะครับ หมดไปหนึ่งลังแล้วนะครับ อ่ะนี่ครับทุกคนครับบรรยากาศวันนี้ ผู้ใหญ่ใจดี นำผลไม้มาหนึ่งคันรถ มาป้อนช้างนะครับ มาทำบุญกับช้างนะครับ ก็ ถือว่าเป็นคริสของขวัญคริสต์มาส <laughs> ให้กับช้าง ช้างก็ร้องเอ๊เอ๊อย่างมีความสุขนะฮะนี่ นั่นเห็นไหม ใจเย็นๆใจเย็นๆรอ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 ก่อน เออไม่รอ เออ ยังไงเนี่ยไม่รอเลย รอก่อน ถังจะหลับแล้ว นี่ครับ เอามาอีกรอบแล้วนะครับ
หนูเอาไปตุนไว้ไหนคะ
อืม อีกหนึ่งร่างนะครับ
อืม
ไวมาก
โอ้ยน้องขิงตัวนี้เขาจุมาก กินจุ เอ้า ให้ตังก็ขอ แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล กินได้ไหม ตัวเล็ก
อืม
จ้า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 
หมดภายในพริบตา
หมดแล้ว
หมดภายในพริบตา นะฮะ หมดภายในพริบตาฮะ ครับ
วันศุกร์พาน้องไปหาหมอวันศุกร์ คนละอัน เป๋าเลยว่าออกกี่โมง หนูว่าหนูว่าเช้าเนี่ยหนูโทรคุยกับทางคนสั่งมาเขาบอกว่า คิวอ่ะเปิดเริ่มตั้งแต่หกโมง
นี่ครับตอนนี้ฮะ
ถังก็ได้กินแล้วถังก็ได้กิน
ได้กินรถถังก็ได้กินแล้วนะ
อร่อยไหมถัง อร่อยไหมคะ
ถังถังถัง
ถังถังอร่อยไหมไม่ขอติด
ถังถัง อิ่มมากถังบอกอิ่มมาก แม่งถังว่าอิ่มอร่อย <laughs> ได้กินเยอะกว่าเพื่อนเลยแม่ การะเกดเมื่อกี้นะครับดึงกล่องลงมาเลยนะฮะดึงลังลงมาเลย เออ
พี่เอาแอปเปิ้ลมาให้เหรอคะใช่พี่สองคนนี้
อ่ะ นี่ครับคุณเล็กก็มอบตุ๊กตานะให้เป็นกำลังใจ นี่ฮะ
หมอไม่อยู่นี่นี่ ขออนุญาตแจกชาวบ้านได้ได้ค่ะเพราะว่าชาวบ้านแถวนี้ได้คนเฒ่าคนแก่
ได้ได้
ก็จะได้บุญไป จะได้บุญไปไม่ใช่เอาแต่ช้าง
ค่ะทานได้เลยค่ะคนทานได้
ค่ะ เอาไปล้างไปมาให้ให้เขา เอาไปแจกตามหมู่บ้านก็แหละ เพราะว่า เราก็ จะได้
อ่ะนี่ครับก็ คุณเล็กก็มอบตุ๊กตาช้างให้นะครับ หลังจากที่เขาเอา ผลไม้มาเลี้ยงช้างนะครับ บรรยากาศวันนี้ครับทุกคน อ้าวสิ่งดีก็เกิดขึ้นทุกวัน สุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับ นะครับบรรยากาศวันนี้ แม่แม่น่ารักมากคุณบุษบานะครับใช่ครับผม ถังก็ ง่วงนอนแล้วนะครับ กำลังกินนมอย่างมีความสุขนะเนี่ย กินนมอย่างมีความสุขเลยนะครับ อ่ากำลังนับดาวนะครับตอนนี้ อ่านับแกะนับแกะนับแกะ กำลังนับแกะอยู่ แม่การะเกดกินเยอะนะคะจะได้มีน้ำนมเลี้ยงไว้ ไว้เลี้ยงลูก ไว้เลี้ยงน้องน้องรถถังคุณปุ๊กว่างั้นโอ้ครับผมกินเยอะกว่าเพื่อนครับเมื่อกี้ อิ่มแล้ว ทางสายเปี่ยวสวัสดีครับผม นี่ครับทุกคนครับบรรยากาศตอนนี้ อ่าเดินไปไหนต่อ ง่วงนอนแล้วเดินไปไหนต่อ อ๋อกำลังนับแกะนะครับแกะหนึ่งตัวแกะสองตัวคนวะแกะสามตัวคนวะ เออหน้าตาก็ปิบๆแล้วเริ่มจะง่วงนอนแล้ว อยู่ที่ไหนครับไม่เคยมาดู อยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับผมอยู่ในตัวเมืองเลยนะ นะฮะอันนี้คือพระเนียดคล้องช้างอยุธยาครับผม เป็น พระเนียดโบราณนะครับตั้งแต่โน้นสมัย นั่นแหละครับ สมัยเนี่ยสมัยสมเด็จพระนเรศวรนะครับ นู่นแหละฮะ ที่ เอาไว้สำหรับคัดเรียกช้างเนาะป้องช้างมาเพื่อมาคัดเรียกเอาช้างงามๆนะสมัยโบราณนู่นนะครับ แล้วก็ สมัยสมเด็จพระนเรศวรก็สถานที่นี้เคยเป็นที่เลี้ยงช้างนะครับของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะ เป็นที่เลี้ยงช้างนะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็ ก็เป็นที่เลี้ยงช้างเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นหมู่บ้านช้าง ของอยุธยานะครับ ที่นี่ก็มีช้าง ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เชือกนะ ประมาณนั้นนะครับ เอาแล้วก็ ถ้าใครอยากมานั่งช้างก็ มานั่งได้เลยนะครับแต่ว่าต้องไปในเมืองนะ วังช้างอยุธยาแต่ถ้าใครอยากมาดูช้างน้อยนะครับ มาป้อนอาหารช้าง นะครับก็ มาป้อนที่นี่ก็ได้หรือว่าไปป้อนไปป้อนที่ ที่วังช้างก็ได้นะครับ แต่ว่าที่นี่ก็จะมีความพิเศษตรงที่ว่า เรามีช้างแฝด ชายหญิงนะเป็นช้างแฝดเพศผู้เพศเมียนะครับ ช้างแฝดชายหญิงคู่แรกของโลกนะปัจจุบันอายุก็ หกเดือนแล้วนะครับหกเดือนแล้ว นะครับหกเดือนแล้วนะครับ เกิดเมื่อวันที่เจ็ดมิถุนาที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็หกเดือนแล้วนะครับ
ไปเลี้ยวซ้ายกันจอดข้างๆเนี่ยค่ะ
ก็มาป้อนนะ อาหารให้กับน้องแฝดได้นะครับมาป้อนอาหารให้กับ แม่ การะเกดแม่รถถังได้แม่น้ำผึ้งได้แม่ จามจุรีได้นะครับ ก็จะ มาป้อนอาหารได้ก็ นี่ฮะที่นี่ก็จะมีช้างเด็กๆน่ารักน่ารักนะครับให้ได้ชมได้ดูกันนะครับ อ่าคุณทางสายเปียบอกว่าครับโอเคครับนะฮะ อ่าช่วงนี้ก็ขอเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวนะครับงานมรดกโลกเนาะ ยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกนะครับที่จะถึง ที่จะถึงเนี่ยก็คือวันที่ยี่สิบสองวันสุดท้ายนะครับ งานเริ่มมาหลายวันแล้วล่ะ วันนี้ก็มีแม่ๆเดินทางมาอีกนะฮะโน่นมาอีกมาถึงแล้วนะ เพื่ออยากมาชมช้างแฝดนะครับ ไฮไลท์ของที่นี่คือช้างแฝดนะครับ นะหลายคนบอกว่าโอ้ยนะ เป็นช้างแฝดคู่แรกนะ นะผมเกิดมาเนี่ย ก็เพิ่งเคยเห็นคู่แรกของโลกนะฮะ ที่เป็นแฝดเพศผู้เพศเมีย นะเราถือว่าเป็น สิ่งที่ดีอยากมาสัมผัสอยากมาจับนะ ที่นี่ก็นะครับ ควานเนี่ยถูกลอตเตอรี่เนี่ยสองสามงวดติดกันแล้วเนี่ย <laughs> เออเลี้ยงช้างแฝด เลี้ยงช้างแฝดถูกลอตเตอรี่มาสามงวดแล้วนะครับแต่ไม่ได้ถูกเยอะหรอกถูกถูกสองตัวนะครับ ถูกสองตัวไม่เยอะหรอกครับถูกทีละเจ็ดใบทีละสิบใบอะไรเงี้ย <laughs> เออสิบใบก็เท่าไหร่นะ สิบใบก็สองหมื่นอยู่นะเออใช่ไหม เออ ชั่วโมงนี้มีเงินหมื่นก็หรูแล้วเออหาเงินยากนะเงินหมื่นเนี่ย เออควานรอบที่แล้วก็ถูกนะ เฮลั่นอยู่นะผมบอกว่าทำคลิปหน่อยคนเขาบอกเดี๋ยวเป็นข่าวใช่ไหม <laughs> ถูกมาหลายงวดแล้วนะ ฟอนบอยนะถูกมาหลายงวดแล้ว เออ ซื้อลอตเตอรี่ถูกมาหลายงวดแล้วนะ เอาเล่าให้ฟังครับก็ลองมาดูนะครับเผื่อ นะปีใหม่นี้นะครับคริสต์มาสนี้ใครหยุดนะฮะ